วันนี้นะครับชุดทีมงานอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์เดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ ทำการจอดอันนี้คือรถของอาจารย์ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วประเดี๋ยวนี้ทำการแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตี๋หมวย สวัสดีค่ะ เดินทางมาแล้วครับ โอ้บรรยากาศในร้านร่มรื่นเลยนะครับร้านอยู่ข้างปั๊มน้ำมันปตท นี่นะครับ ตี๋หมวย มาครับผม ขออนุญาตครับ
ไข่ต้มยางบะตูม
สวัสดีค่ะ
ขอไข่ต้ม
นี่อ่ะ
ขอไข่ต้มเลย
ไข่ต้มยำมะตูมนรกใช่ไหมคะ
เออเออมีนรกเนี่ย
ถ้าเป็นนรกจะราดน้ำยำมาค่ะ
มันจะเพชรก่อนอาจารย์
หน่อยอ่ะ
ค่ะ
เอาเอาได้เอา กินเอาอย่างเกี๊ยวอย่าง
ของผมเอาเหมือนอาจารย์แต่ไม่ต้องเผ็ดล้ำเอาเผ็ดน้อยๆ
ใช่กินเอาหม้อไฟหม้ออย่าง
นี่สั่งหม้อไฟมาค่ะ
สามหม้อไฟเลยเหรอ
เออหาหม้อไฟหนึ่งหม้อกินเอาหม้ออย่างหาสั่งมากินกินเนื้อได้เหรอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋ออันเอานะถูกละสองหม้อ
อ่ะโอเคมา
สองหม้อเนี่ยสั่งให้มันแล้วเดี๋ยวใครอ่ะเอาใครตัว
เอาไข่ตัวเอาไข่ตัวฟิตฟิต
สองสองสอง แล้วก็อันนี้มาจานหนึ่ง
อ่ะโอเคครับนี่นะครับเนอร์
โอเคจบจบ
เครื่องดื่มจะรับน้ำอะไรคะ
เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าบ่ายเย็นเลย
ไม่เอาน้ำแข็งเลยนะ
ไม่เอา
ครับผม นี่นะครับร้านนี้ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไปฮื้อนะครับเนอะพี่น้องไข่จะมาก็บอกว่าดูคลิปจะต้อมกับชายดำอันนี้จะบอกเจ้าของร้านก่อนเนอะ
หาสั่งแล้วต้อง
อ่าเพื่อจะได้อันนี้นะครับเนาะนี่นะครับ
นี่เขาสั่งเอง
เป็นคลิปพิเศษนะครับวันนี้อาจารย์เดินทางขึ้นมานะครับมากินก๋วยเตี๋ยว สุดยอดอ่ะเดี๋ยวรอดูเข้าว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงเนอะพี่น้อง อันนี้นะครับเป็นเมนูไข่
ไอ้นั่นมีเนี่ย
เป็นเมนูไข่ ลำนะครับพี่น้อง
พริกไทยมีอ่ะ
พริกไทยก่อนเดี๋ยวกัน
ไปยังไปยัง
มาแล้ว
นี่เกาเหลา
นี่นะครับรูปร่างหน้าตา ปัตตา
ขอถ้วยถ้วยมาสองใบนะแบงค์
ทานที่โรงแรมนะเจ้า
นี่ครับรูปร่างหน้าตา
เขาเด้อ
หม้ออ๋อหม้อไฟหม้อไฟปอหม้อไฟแต่ไข่นี่ลำเนอะ
เขาเปล่ามาสอง
นี่นะครับไข่นี่ลำ เรามาจิ้มดูครับพี่น้องเรามาจิ้มดู จะไปกินกับอาจารย์เนี่ย ป้าป้ามากันแต่ไม่ได้กิน พิซซ่าเจียงไฮ้ก็ได้ป้าป้าไปก็ไม่ได้กิน รับครับ ร้านตีหมวย ก๋วยเตี๋ยวเรือตีหมวย
ออกเข้าได้เลยสองถ้วย
นี่ครับสุดยอดละ นี่ครับ ที่สุดของที่สุดแล้ววันนี้ มาดูครับนี่คือเมนู
เล้งหม้อไฟเจ้า
เล้งหม้อไฟ ปัดฟอก เล้งเล้งหม้อไฟนี่จะเป็นเนื้อถ้าเป็นเนื้อเนาะถ้าเป็นเนื้อ
หมู
เนื้อหมู นี่นะครับเล้งหม้อไฟอันนี้เดี๋ยวผมยิงยอกแล้ว โอเค อร่อยนะครับหนึ่ง
เฮ้ย ตอนตอนเอาไป
เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ก็จะรวบปีกเจียงไฮ้เลยนะครับเนาะ
ปิ๊กเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเขาแยกกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวต้อมจะเอาครัวไปส่ง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวป่ะ
ครับผมเดี๋ยวประกาศที่เจียงไฮ้โอเคครับก็วันนี้นะครับรับเกียรติจากอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ กับประเดี๋ยวนี้ก็จะทำการเดินทางปิกเจียงไฮ้กันแล้ว ต้อมกระชายดำครับอยู่ดูแลต้อนรับอาจารย์ที่เจียงใหม่ เดี๋ยวนี้มากินก๋วยเตี๋ยวด้วย นี่นะครับอันนี้ทีมงานของเปิ้ลนะครับ โอ้ไฮซ่อสตางค์ซื้อแล้วเลย จุดหมายต่อไปของผมเนอะนี่นะ <laughs> เนี่ยดอน โอเคครับวันเดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้ว โอเคพร้อมออกเดินทางครับ โอเคสวัสดีครับอาจารย์ครับ ประกาศเจียงไฮ้ครับอาจารย์ โอเค ออกเดินทางไปแล้วครับ อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ไปแล้วครับผม โอเค วันนี้นะครับอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตี๋หมวยนะครับอยู่ข้างๆปั๊มปตทพายัพเส้นหลังพายัพ วันนี้นะครับผมต้อมกระชายดำเนี่ยครับเดินทางมานะครับเพื่อมาทำการต้อนรับบุคคลท่านหนึ่งนะครับเนาะเป็นกลุ่มเลยเพื่อนเดินทางมาจากวัดเชียงใหม่แล้วก็มาแวะกินข้าว นะครับซึ่ง เดี๋ยวดูการรีวิวที่ผมทำการถ่ายเก็บเอาไว้นะครับแต่บอกไปเลยว่าอาหารลำอร่อยใช้ได้เลย อันนี้ฝากไว้เลยแล้วก็ผมฝากเจ้าของร้านไปตัวเนอะ ถ้าฝากฝากที่นี่เป็นเจ้าของร้านเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับเนาะมี เอฟ ซี ผมก็นั่งดูคลิป แล้วเปิ้ลตัวมากิน
ค่ะ
ก็ขอให้บอกว่าดูจากคลิปของพี่ต้อมกระชายดำ แล้วพี่ก็ขอฝากดูแลเปิ้ลตัว
ค่ะ
เนาะเพื่ออาจจะมีราคาพิเศษอย่างเงี้ยตัว นะครับเนาะอ่ะฝากไว้นะครับสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตี๋หมวยครับข้างๆปั๊มปตทพายัพ อ่ะโอเคครับผม